รวมรถ EV 100%ราคาถูกใน Motor Expo ปี 2025 แจ่มทุกรุ่น รุ่นไหนแจ่มที่สุดไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถ EV 100%ราคาถูกต้องบอกเลยนะครับว่าในงาน Motor Expo ปี 2025 เนี่ยเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยเพื่อนสมาชิกครับ สวยแบบมากๆ เทคโนโลยีก็ถือว่าดีแบบมากๆนะฮะวันนี้มีรุ่นไหนแจ่มๆบ้าง เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังแต่ละรุ่นเลยครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า 600 รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ต้อง VETHAYA
เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ BYD Dolphin ก่อนนะครับ BYD Dolphin เนี่ยเขามีอยู่ 2 ตัวตอนนี้ราคาแบบโอ้โหถูกเหลือเชื่อเพื่อนไหมครับ ราคาเริ่มต้น 449,900 บาทเท่านั้นทุกท่าน 449,900 บาทเท่านั้นสำหรับตัว Standard Range นะฮะ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะฮะ ตัว Extended เนี่ย ราคาอยู่ที่ 569,900 บาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าราคานี้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับสเปคนะครับ เพราะสเปคเนี่ยทางด้านของ BYD เนี่ยคันละ 600,000 700,000 ไปนู่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคาเหลือ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นทางด้านของ BYD Dolphin นะฮะ นี่คือรถ EV ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันแบบของแท้เลยนะครับใครสนใจนะ รถที่เป็นรถแนว EV นะครับ Dolphin เนี่ยคาริซิ่งบอกนี้แล้วกัน ว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบนะฮะ ที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้เลย ถ้าเปรียบเทียบกับราคาตอนนี้นะฮะ ของแจกของแถมนี่เพียบเลย ใครอยู่ใกล้นะฮะ รีบๆไปดูเลยนะครับ เพราะเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นนะฮะ โปรโมชั่นนี้ของ BYD Dolphin นี้จะหมดแล้วนะครับ เพราะตอนนี้นะฮะเป็นโปรโมชั่น EV 3.0 นะครับ ถ้าข้ามปีนี้ไปเรียบร้อยเลยนะครับต้องบอกงั้นเลยแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ยังพอมีโอกาสอยู่ในช่วงของงาน Motor Expo ปี 2025 นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ ร้อนแรงสุดๆเลยก็คือ Geely EX2 นะฮะ หรือว่า EX2 นี่แหละฮะ เปิดตัวมาโอ้โหหงายท้องตึงกันเป็นแถบเลยเพื่อนสมัยครับ EX2 ตัวเริ่มต้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ 399,990 บาท โอ้โห ตั้งราคามาได้เร้าใจจริงเพื่อนสมัยครับ ตีซะว่านะฮะ 400,000 มีทอน 10 บาทนะครับ โอ้โห นี่แกเอาจนหยดสุดท้ายจริงนะฮะ มี 90 บาทติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวทางด้านของตัวท็อปนะฮะ ตัว Max นะครับ ตัว Max เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 449,900 บาททุกท่าน โอ้โห ราคา Geely EX2 นะฮะ ซึ่งตอนนี้สันนิษฐานว่าน่าจะยอดจองไปไกลมากๆแล้วนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีประกาศออกมานะฮะว่าภายใน 2 วัน 3 วันแรกของงาน Motor Expo เนี่ยยอดจองทะลุพันคันไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ดูท่าว่า 2,000 คันน่าจะเอาไม่อยู่เลยนะครับ ไปไกลแบบสุดๆเป็นรถเก๋งนะครับ EV 100%นะฮะ ไซส์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาในตอนนี้แล้วด้วยนะ ถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ รุ่นถัดมานี่โอ้โหโหดสุดยอดเลยก็คือ MG4 นะฮะ หรือว่า MG4 MG4 เนี่ยโอ้โห ราคาตอนนี้เพื่อนไหมครับเขามีส่วนลดของแจกของแถมเพียบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว D Standard ธรรมดานะ ราคานะฮะหลังจากได้รับส่วนลดแล้วจะเหลือเพียงแค่ 519,900 บาทเท่านั้นทุกท่าน 519,900 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ส่วนลดกันแสนกว่าบาทเลยจริงๆนะ เพราะว่าเดิมทีนะฮะราคาต้องอยู่นู่นเลยนะฮะ 79,900 บาท แต่หลังจากรับส่วนลดนะฮะเหลือเชื่อนะฮะ 519,900 บาท ได้ MG4 ตัว Standard นะครับ แต่ตัว Standard เนี่ยก็จะเป็นตัวที่วิ่งได้อยู่ที่ 423 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ราคาถือว่าดีใช้ได้ก็จะเป็นตัว D+ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Long Range ถ้าใครชอบขับไกลๆนะฮะตัวนี้ราคาจะเหลือเพียงแค่ 629,900 บาทนะครับทุกท่าน แต่ระยะการวิ่งไปนู่นเลยนะฮะ 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ MG4 เนี่ยถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะ ในกลุ่มของรถเก๋งเล็กอย่างนี้นะฮะ MG4 เนี่ยโอ้โห ขนาดถือว่าใหญ่อันดับต้นๆเลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ รุ่นถัดมาก็คือ GAC Aion UT นะครับ GAC Aion UT โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเร้าใจขั้นสุดเพื่อไหมครับ เดิมทีเนี่ยโอ้โห Aion UT นี่แกราคาอยู่มาสักนู่นแหละฮะ500,000 600,000 ไปนู่นเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาตอนนี้โปรโมชั่นนะฮะตัว 420 Standard เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 469,900 บาทเท่านั้นทุกท่าน 469,900 บาทเท่านั้น โอ้โห ใครจะไปเชื่อนะฮะ ว่ารถแบบเท่ๆที่สวยขนาดนี้ ไซส์ใหญ่แล้วเป็น EV 100% ด้วย ออปชันนี้ถือว่าจัดหนักเลยนะครับ 469,900 บาทเท่านั้น แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะฮะ GAC Aion UT เนี่ย 500 Premium นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 599,900 บาทเท่านั้นนะครับส่วนตัว 500 Premium เนี่ยก็คือ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ ระยะการวิ่งถือว่าไกลมากๆ แรงม้าให้ 200 กว่าแรงม้า โอ้โห คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงเข้าใจไหมครับ ราคา 590,000 ตีซะว่า 600,000 นะฮะ มีทอน 100 บาท แต่ได้สเปคแบบอย่างเทพเลยนะครับ บูธ GAC Aion UT ก็เป็นอีกบูธหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะ ว่าไปดูเลยนะฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ บูธนี้มีจัดหนักจัดเต็มหลายรูปแบบแบบมากๆนะฮะ มีรถหลายแบบมากๆเลย มาดูรุ่นถัดมานะฮะ เป็น Ora Good Cat นะครับ Ora Good Cat เนี่ย โอ้โห ราคายังเร้าใจเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับสำหรับ ORA Good Cat รูปร่างหน้าตาเนี่ยดูเท่ดูดีอยู่แล้วนะครับรูปร่างหล่ออยู่แล้วนะฮะตัวรองท็อปก็คือตัว Ultra นะครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะครับอยู่ที่ 829,000 บาท ราคานี้นะครับเริ่มต้น 599,000 บาทเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันนะครับผู้ชมครับถ้าเปรียบเทียบกันด้วยราคาจะเห็นว่ารุ่นอื่นๆนะฮะจะราคาเบากว่านี้นะฮะ Good Cat ก็จะราคาสูงกว่าเพื่อนหน่อย แต่เพื่อนสมาชิกอย่าเพิ่งปรามาสนะครับเพราะโปรโมชั่นของ ORA Good Cat นี่เพียบเลยนะครับเขามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะฮะคือของแจกของแถมนะมีมูลค่าร่วมๆแสนนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนั้นหักไปหักมานะครับก็ต้องว่าหักมาราคาตัวรถเนี่ยคุ้มค่าแบบสุดๆเลยนะครับแล้ว ORA Good Cat เนี่ยรูปร่างหน้าตาดูเท่ดูดีแล้วด้วยนะเป็นสเปคตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะมีสีพิเศษด้วยล้อแม็กสีดำอีกโอ้สุดยอดเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะเป็นน้องฉางอันรูมินนะครับภายในงานก็ยังมีอยู่นะฮะ Motor Expo เนี่ยราคาโปรโมชั่นนะฮะข้อเสนอนะฮะน่าจะเดียวกันเลยทั้งทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับราคานี้นะฮะต้องบอกว่าหลังจากที่รับส่วนลด 100,000 บาทนะครับแต่เพื่อนสมาชิกลองไปสอบถามหน้าบูธกับหน้าโชว์รูมก่อนแล้วกันนะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะมีของแจกของแถมแบบไหนหรือมีการวิธีการคิดแบบไหนนะครับแต่เอาอย่างนี้ละกันเพื่อนสมาชิกครับมีให้เลือกหลายแบบนะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกแบบอยากจะซื้อราคาแบบไม่แพงมากนะฮะ399,000 ก็น่าจะซื้อได้นะครับหรือจะเอาดอกเบี้ย 0% ก็ได้เหมือนกันนะครับดาวเยอะๆหน่อยได้ดอกเบี้ย 0% เลยนะครับหรือว่าเลือกผ่อนแบบชนิดว่าโอ้โห 2,990 บาทอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้มาแบบทุกมิติทุกรูปแบบจริงๆนะครับทางด้านของฉางอันลูมินนะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่าน้องฉางอันลูมินเนี่ยโอ้โหเท่แบบสุดๆเพื่อทำไมครับหน้าตาก็ดูน่ารักแบบมากๆนะฮะเอามาตกมาแต่งนิดหน่อยเนี่ยขับแบบสบายๆได้เลยนะครับแล้วมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาเนี่ยก็เป็น BYD Seal นะครับ BYD Seal ราคาจริงๆแล้วต้องเป็นคันละล้านกว่านู้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าราคาปัจจุบันนะในงาน Motor Expo เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 799,900 บาทนะครับ 799,900 บาทตีซะว่า 800,000 นะฮะมีทอน 100 บาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะราคาเนี่ยโอ้โหแพงกว่าคนอื่นเขาไม่เยอะต้องใช้คำว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกขยับขึ้นไปเล่น BYD Seal อ่ะจะได้รถสเปคแบบโอ้โหนู่นนะฮะระดับเทพเลยนะครับ เพราะว่าตัวท็อปสูงสุดของ BYD Seal เนี่ย530 แรงม้าเพื่อนสมาชิกครับ 530 แรงม้านี่แรงเป็นซุปเปอร์คาร์เลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตัวท็อปสูงสุดนะฮะราคาอยู่ที่ 999,900 บาทก็ยังไม่ข้ามล้านอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไปไม่ไหวนะก็เอาตัวเริ่มต้นแล้วกันนะครับ 800,000 มีทอน100ตีซะว่า 790,000 นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากขับรถเก๋งเล็กนะฮะขยับอีกนิดนึงเป็นรถเก๋งใหญ่ได้เลยเพิ่มตังค์อีกประมาณสัก100,000นะฮะต้องบอกว่าโอ้นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือทางด้านของวูหลิงบิงโกนะครับอยู่ภายในงานก็มีเหมือนกันนะฮะวูหลิงบิงโกนี่มาเหมือนกันนะฮะตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ ราคาดีมากๆ 349,000 บาทนะฮะแล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขาเป็นตัวโปรนะครับ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาต่างกันไม่เยอะนะฮะสำหรับตัวเริ่มต้นกับตัวโปรนะครับ อยู่ที่ระดับ 300,000 กลางๆ เท่านั้นเพื่อนสมาชิกครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้พอสมควรเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะไปดูได้เลยนะครับ ทุกๆบูธโอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักแบบสุดๆเลยครับ
ในช่วงของงาน Motor Expo ปี 2025 นะฮะ มีแต่คันแจ่มๆ มีแต่คันเทพๆ ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ สามารถมาได้นะครับ ในงาน Motor Expo ปี 2025 นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม มาให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ